สวัสดีครับผมพบกับเซลล์อัพอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาดูรถตัว ห้าสิบ นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP นะครับตัวนี้นะครับ เตรียมส่งมอบครับวันที่สองนะครับลูกค้ามาออกฟรีดาวน์นะครับผมไม่เสียตังค์สักบาทครับผมฟรีดาวน์ครับเราจัดให้ครบชุดอุปกรณ์การลงนาเลยครับผมมีตัวรถใบมีดโรตารี่แล้วก็ผานนะครับผม ตัวนี้ครับจะไปส่งมอบนะครับลูกค้านะครับอยู่อำเภอเมืองครับจังหวัดหนองบัวลำภูนี่แหละครับผมวันที่สองนะครับนัดส่งมอบครับผม ตอนนี้ลูกค้าเข้ามา เรียกดูนะครับจองรถไว้นะครับผม ก็คือออกรถไม่ได้ใช้ตังค์สักบาทนะครับผมฟรีดาวน์นะครับผมก็คือ เอารถไปใช้ก่อนนะครับผ่อนปีหน้าครับผมปีนี้ใช้ฟรีก่อนนะครับสามเดือนครับผมปีหน้ามกราเริ่มจ่ายครับ อ่านี่ครับ รถใหม่ครับผมก็คือวันที่สองครับสองพฤศจิกาครับส่งมอบลูกค้าที่บ้านนะครับผม ก็ของแถมมีหลากหลายครับผมอ่าหรือว่าลูกค้าท่านใดครับที่ยัง หา องค์ที่ออกรถยังไม่ได้เงี้ยครับผมเข้ามาสอบถามได้นะครับผมหรือว่าโทรมาสอบถามได้ครับปรึกษาได้ครับผมที่คูโบต้าจิตติพรแทรกเตอร์ครับ นะครับ ก็ วันที่สองเจอกันอีกทีนึงครับผมส่งมอบที่บ้านลูกค้าครับผม ก็ถ้าใครสนใจยังไงก็โทรมาสอบถามมาได้ครับเบอร์โทรครับศูนย์ เก้า สามครับห้า สอง ห้าครับห้า เก้า เก้า ห้านะครับ เป็นคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับตัวนี้ครับผม ฟรีดาวครับตัวนี้ครับฟรีดาวครับ ขอบคุณครับผม